สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันพุธที่ 11 พย 2563 นะครับ วันนี้นกทุเสียก็เอานกมาปล่อยอ่างทองนะครับ หลังจากที่นก อาการ โรคอ้วกหายดีแล้วปกติแล้วนะครับ กลับจากแข่ง ชุมแสงก็ ไปติด โรคเข้ามาเลยนะครับ เป็นเรื่องปกติ โรคนี้เขาเรียกว่าโรคประจำฤดูประจำท้องถิ่นนะครับ เรื่อง โรคอ้วก อาหารไม่ย่อยเนี่ยเป็นเรื่องปกตินก เป็นโรคใกล้ตัวนะครับ แต่ก็ข้อดีของมันคือว่านกถ้าเป็นแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นซ้ำอีกนะครับ ถ้ากรงไหนเป็นนี่ก็ หยุดแข่งหยุดซ้อมแล้วก็ ปล่อยให้มันติดกันทั้งกรง นะครับทีเดียวเลยแล้วก็ รักษาด้วยยานะครับมันจะมียาหลายตัว มีทั้งยาเอนโลนะครับ ซัลฟาหรือว่า ยา 4E พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ เบื้องต้นก็ ผสมให้เข้มให้ยามีความเข้ม ปกติเขาใช้เท่าไหร่เราก็เพิ่มตัวยาไปอีกเท่าตัวนะครับ ก็อัดไปที่ นกแต่ละตัว ใช้ลูกยางบีบเข้าไปนะครับ ครับไอตัวไหนที่มัน อาหารอยู่ในกระเพาะมันก็จะขย้อนออกมาเองอ้วกออกมาเอง จุดที่สำคัญที่สุดคือให้นกมันอ้วกออกมาให้หมดนะครับ เหตุที่มันไม่ย่อยนี่เพราะว่ามันมีติดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะ นะครับ ก็ทำมาหลายปีแล้วถึงบอกว่าโรคอ้วกนี่ไม่ใช่โรค น่ากลัวน่า รังเกียจอะไรนักหนาหรอก ครับ โรคนี้ง่ายต่อการรักษา นะครับ ตอนนี้ก็มากับพรเทพก็ปล่อย เดียวปล่อยคู่ ค่อยๆไปทีละน้อยละน้อย ของพรเทพก็แข่งส่งเสริมนะครับ ของ DK.0BANG0BON กับสารวัตรเกตนี่เดี๋ยวจะปล่อยสายจะปล่อย ตอนนี้34เดี๋ยวจะปล่อยประมาณ40นะครับ วันนี้มาซ้อมกันหลายคันแต่ก็ยังปล่อยกันไม่ได้ เพิ่งจะปล่อยกันเมื่อตอน 7:30 เห็นทยอยปล่อยกันหลายกรงแล้ว เห็นรถมาจอดรออยู่ 3-4 คันนะครับที่อ่างทองเนี่ย ระยะตรงนี้ก็101กิโลนะครับ101กิโล นะครับ ตอนเช้าที่มานี่บางปะอินฝนตกนะครับมีฝนตก ก็ ระหว่างทาง บางปะหันก็ยังมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้แต่ก็ดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่นะครับดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่ยังไม่เมฆยังบังอยู่ ลมเหนือส่งนะครับ ปล่อยสายหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะนกบินได้อยู่แล้ว นะครับไม่ร้อน ครับสมาชิกอาจจะสงสัยวันนี้นกคุณเสียทำไมเปลี่ยนทรงผม ก็ เรื่องของเรื่องคือเมื่อวานไปตัดผมนี่ ปรากฏว่าช่างตัดผมบอกป๋า มีขนนกติดที่บนศีรษะป๋าด้วยเนี่ย ไปทำอะไรมา ก็เลย ถามไปต่อว่าเฮ้ยแล้วมันมีเศษ อย่างอื่นอีกไม่มีเศษละอองเศษอะไรไหมบอกมีป๋าเป็นมีผงผง เราก็มานั่งคิดโอ้เราก็ อาบน้ำเอาน้ำราดหัวทุกวัน นี่มันยังมีอยู่อีก นะครับ ก็เลยตัดสินใจ เปลี่ยนทรงมันซะเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า อยากจะ ตัดสั้นหรืออะไรคือ ให้หนังศีรษะเราปลอดภัยไว้ก่อน ถ้าไม่จัดการตรงนี้ไปไว้ผมยาวนี่เดี๋ยว ไม่ไหวเป็นเชื้อราแล้วยุ่งเลย นะครับนี่ก็ฝูงอะไรวะเนี่ยนั่นฝูง หลังต้นไม้ใช่ไหมเนี่ยขึ้นแล้ว ฝูงใหญ่ ครับเดี๋ยวเราจะปล่อย 6:40 เอ้ยขอโทษปล่อย 7:40
นู่นกับฝูงเริ่ม
ขึ้นหลายฝูงแล้ว
เยอะ
ตอนนี้ 7:36 นะครับรอสักพัก
ฝูงไปก่อนน้ำเข้าไปรวมกัน ต้องการให้มันบินด้วยตัวเอง
ตอนนี้ 7:38 แล้วครับเดี๋ยวทยอยปล่อย เดี๋ยวจะปล่อยของ สารวัตรเจ็ตไปก่อนนะครับ ปล่อย40จะปล่อยนกชั้นกลางคือนก ห่วงเบอร์หนึ่งไว้ก่อน ปล่อยให้หมดชั้นเลยแล้วก็ตามด้วยนกไกล สลับ กับ DK.บางบอนไป พอเทพหนีไปก่อน พอเทพกำลังปล่อยทีละ2 ตัว2 ตัว ครับ 7:39 แล้ว
ชั้นกลางก่อนใช่ไหมพี่
ชั้นกลางก่อนเดี๋ยวปล่อย
ทีละกี่ตัว
ก็ปล่อยจนหมดนั่นแหละเอานกใกล้ไปก่อนทีละ5 ตัว 4 ตัว 5 ตัว เพราะว่าลมมันแรงปล่อยเยอะไม่ได้ มีแน่ไอ้พวกปล่อยฝูงๆเดี๋ยวเจอแน่
พวกอะไร อยุธยาแหละ
ลมแรงนะครับวันนี้ ปล่อยเป็นฝูงอันตราย40แล้วไป
ไป
ของสารวัตรเพชรสารวัตรเกตไปก่อนนะครับนกหกเบอร์ 1ปล่อยทีละ4 ตัว 5 ตัว ตอนนี้ใส่หมวกกันน็อกไว้ก่อน แปลกใจนะอยู่ๆก็มีฝนมาเมื่อเช้านี้ งง
นะครับ น้ำก่อนน้ำก่อน
ไปยัง
ไม่เห็นแล้วไปไหนแล้วบินนี้หายไปแล้วไปแล้ว เอ้า <laughs> ตามฝูงไปเริ่มเลย
ไม่ใช่ฝูงนกป่า
เข้าป่า
ไม่ใช่นกพิราบด้วยนกอะไรไม่รู้ปีกเรียวๆเล็ก
อ๋อ
ๆใช้นกนางแอ่นขนาดใหญ่อะ เนี่ยใช่ไหมเนี่ยนกแบบนี้ ยังวนกลับมานี่นะ
สองตัววนกลับมา
ของ DK.บางบอนอาจจะปล่อยฝูงหลังๆหน่อย ไล่ไปเลยไล่ไปเลย
ไป ไปเร็ว
6 ตัว 7 ตัวเนี่ยประมาณนั้นแหละได้
ไปเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว